โอ้โห เสียดาย ถ้ามาทันนี่จะดีมากเลย ทากนี่ไวจริงๆเลยเนาะ กินจนแบบโห นี่หนัดกลุ่มใหญ่ๆนะ เราก็นะได้อยู่ดอกหนึ่ง แต่ว่าตรงข้างหน้าอีกไปดูกัน เสียดายจัง เอ้า อันนี้ล่ะ อันนี้เป็น โอ้ย โอ้เละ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  กรอบเลย อันนี้เลยจ้ะ อันนี้ไว้ ได้หนึ่งดอก สองดอกนี้ล่ะ ไม่เคยได้เก็บเห็ดดอกสวยๆเขาเลย ดูดิ ตัวทากทั้งนั้นเลย อันนี้อีก อันนี้เอา โอ้โห เห็นไหม โอ้ เห็ดผึ้งแม่มด ยังดอกเล็กอยู่เลย ปล่อยไว้ดีกว่า ดูไกลๆคิดว่าเห็ดมันปู จริงๆแล้วคือเห็ดหนังไก่ รุ่นโตโมะโตมิจ้ะ เนี่ย เห็ดหนังไก่นี่กิน อุ๊ย กินตอนดอกอ่อนๆนี่มันจะไม่ขม เดี๋ยวนะ ทำความสะอาดไปเลย วันนี้เป็นวันที่เยอรมันอากาศดีมากๆเลย อุณหภูมิค่อนข้างจะร้อนเลยแหละ 26-27 องศาจ้ะ เวลาเหรอ 3:20 จ้ะตอนนี้ แต่ว่าเข้าป่าช่วงอากาศร้อนๆนี่ก็จะเจอประสบปัญหาเรื่องยุง เราจะมานั่งตัดขานานๆไม่ได้นะ ต้องรีบ เหลือเท่านี้แหละจ้ะ อุ้ย สองดอก อยากจะเจอแบบเป็นกลุ่มๆเลยอะนะ ไม่มีอะ มีแต่ขึ้นแบบกระจัดกระจาย ดอกสองดอก แต่ว่ามันก็จะอยู่แบบบริเวณใกล้ๆกัน เนื่องจากวันนี้อากาศค่อนข้างจะดีเนาะ ตั้งใจว่าจะอยู่ในป่าสักชั่วโมงสองชั่วโมง ได้เห็ดไม่ได้เห็ดไม่เป็นไร ถัดจากตรงเมื่อกี้เดินมาตรงนี้ มาเจอ โอ้โห เห็ดหนังไก่ ดูดิ แล้วก็จะมีตรงนี้อีก เป็นแถวเลย เห็ดหนังไก่นี่เวลามันขึ้นทีก็เกาะเป็นกลุ่มๆเลยนะ โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะ อุ๊ยอุ๊ย มันจะเละเพราะเราเนี่ยแหละ อุ๊ยอุ๊ย เราจะเก็บกองเอาไว้ก่อน ก้มๆเงยๆก็หน้ามืดเหมือนกันนะท่านผู้ชม <laughs> อยากจะเอามีดมาตัดจังเลยอ่ะ มันอยู่ข้างใน กำลังจะมีรถวิ่งผ่าน ฟิวไปแล้ว เราก็ตัดขาเห็ดกันจ้ะ นี่จ้ะ รุ่นนี้แหละอร่อยค่ะท่านผู้ชม ปกติเดือนนี้ไม่เคยเก็บนะ ถือว่ามันมาเร็วนะเนี่ย ฝั่งข้างใน เก็บแค่ตรงบริเวณนี้ก็เต็มตะกร้าแล้ว ปาดเลย มันก็คล้ายๆเห็ดมันปูนั่นแหละ แต่เนื้อมันค่อนข้างจะเยอะกว่า อร่อยด้วย โอเด่นไหม ไหนดึงได้ก็จะดึงเนาะ อุ้ย มาทั้งกอเลยจ้า ตัดก็ได้ มาตรงนี้มั่ง เวลาเราเจอเป็นกลุ่มๆนี้มันก็ดีจ้ะ เก็บเพลินตัดเพลินดี เอ้ย สิเนี่ย ดีงามจ้ะ ตัวท่ากินเห็ดผึ้งหวานจนอิ่มแล้ว ก็เลยปล่อยเห็ดหนังไก่เอาไว้เรากิน <laughs> ตรงนี้อีก อันนี้เขาก็เหลือไว้ให้เรานะ มีรถวิ่งมาอีกแล้ว วันนี้มาเก็บตรงติดริมถนนไปหน่อย อ้าว มอเตอร์ไซค์ โอ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย คนขี่จักรยานอยู่สองคน เราก็เก็บเห็ดไปจ้ะ เจอแบบนี้ก็เก็บเพลินเลยแหละ โอ้ย german ก็เก็บเห็ดได้แค่กิโลเดียวนั่นแหละ เก็บเกินวันนี้ไม่ได้ แต่บางทีเราก็แอบๆอยู่เหมือนกันนั่นแหละ ก็มีเก็บเกินๆบ้าง มา ตัดเพลินดีเหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ย เป็นดอกเล็กๆก็ปล่อยไว้ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาตัดทีเดียว แรกกะว่าจะมาเดินชิวๆเล่นๆ ไปทำมา มาเจอเห็ดหนังไก่ ถือว่าโชคดีไป เก็บเพลินเลย นี่ถือว่าเป็นลูกเห็ดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี่จะพามาเก็บ มีแต่ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าชอบกินดอกเล็กๆเนี่ยแหละ อร่อยกว่า เก็บกองไว้เละเลยจ้ะ <laughs> ไม่มีที่ปัดอ่ะ เดี๋ยวค่อยกลับไปล้างอ่ะ ปาดไปเลย ยุงจ้ายุง รีบเลย ตอนนี้ยุงเริ่มมาแล้ว ปาดตรงที่ตัวทากมันกินไป แทบจะมีรอยแทะทุกดอกเลย อย่างนี้แหละเก็บเห็ดช่วงหน้าร้อนมันก็ส่วนมากก็จะไม่ค่อยทันตัวทาก อาจจะแบบตัดเละๆหน่อยนะ ทำเวลา ในวันที่อากาศดีๆก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะ เข้าป่าดีที่สุด อากาศสดชื่น อันนี้ก็จะเป็นพวกซากๆปล่อยไว้ เอาไว้ตัวทากกิน เห็นไหม แป๊บเดียวเองอะ เห็ดหนังไก่ รุ่นนี้แหละกรุบๆอร่อย เดี๋ยวจะเอาไปผัดกะเพรา มื้อเย็น ปาดเลยดีกว่า ใช้มือซ้ายปาดเนาะ ไม่ค่อยถนัด คือเรากำลังเดินกลับนั่นแหละ ในทางเดินกลับ เราก็เลยเดินสอดส่องไปด้วย มันก็เลยเดินมาเจออีก ถ้ากินหมด ดอกเล็กๆก็ปล่อยไว้ อุ้ย ลืมตรงนี้เลย เมื่อกี้ไม่เห็น มันอยู่ใกล้ๆกันนะ แต่ตามองไม่เห็น คลิปเก็บเห็ดนี้พยายามจะทำคลิปให้มันสั้นๆแล้วนะ แต่ว่าเก็บไปเก็บมาคลิปมันก็ยาวอยู่ดีอะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าทำคลิปเก็บเห็ดนี่ยอดวิวดีสุดแล้ว เห็นไหม จะถึงบ้านไหมเนี่ย ได้ยินเสียงเครื่องบินร่อนไหม อย่างกับเห็ดมันปูเลยนะ อร่อยเหมือนกัน แล้วแต่คนชอบ อันนี้เกิน 1 กิโลแล้วเนี่ย